บรรยากาศจ้าบรรยากาศทงนาจ้า เบิ่งเขาจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดต เขาในนาเจ้าของเนาะจ้า ออกรวงแล้วจ้า ออกรวงแล้วจ้า เป็นข้าวเจ้าจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเจ้าหอมใบเตยจ้า ข้าวเจ้าหอมใบเตยของเราจ้า ออกรวงแล้วพี่น้องบรรยากาศสวยงามสดชื่น เอามาฝากจ้า ต่อด้วยจ้าต่อด้วยเจ้าเก้าล้านกำลังมาจ้าพอบ่เห็นกันหลายมือจ้า พี่น้องดูดู เก้าล้านบ่เห็นแม่หลายมือคิดฮอดพี่น้องเบิ้งเปียงนี่เบิ้งเปียงเก้าล้านครับ เก้าล้านคิดฮอดแม่ติลูก คิดฮอดแม่บักลาบ่ได้มาหาแม่บ่ได้มาหาบักลาหลายมือ คิดฮอดพี่น้องดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศดูบ่เห็นเก้าล้านหลายมือจ้า เก้าล้านเปลี่ยนไปจ้าพี่น้องจ้า เก้าล้านจำมั่มจำมั่มเลยเนี่ยจำมั่มเลย ดูพี่น้องดู ดูจ้าดูดู <laughs> ดูดู บ่เห็นกันหลายมือบ่ต้องเลยบ่ต้องเลย ดูพี่น้องดู ดูสาวหญ้าหวาน เอา บนนอนเกียกตมจ้า พอดีมือนี้ได้เอาเอามาเลี้ยงโอ้ยเนาะ มือนี้มือนี้เพิ่นเอาไปเลี้ยงตอนเช้าจ้า ลืม ลงน้ำแล้วจ้าลงน้ำแล้ว ลงนอนน้ำจะแล้วจ้า เพราะว่าน้ำไหลเนาะพี่น้องฝนตกน้ำไหล เพิ่นพากันลงนอนน้ำ แถมขี่ใส่พร้อม เพิ่นเพิ่นนอนขี่ตมอยู่หัวหน้ามาจ้า สาวใบไผ่เป็นยังไง มีอาการบ่ลูก ได้รอบดีเนี่ยได้รอบ ค่ายากค่ายากบ่ได้มาเบิ่งมาสังเกต นอนน้ำล้างออกดีๆลูกเบิ่งตาดูนั่นน่ะ เบิ่งตาดูใบไผ่นั่นน่ะตามิแต่ขี้ตมน่ะลูก ตาใบไผ่มิแต่ขี้ตมลูก มุดน้ำล้างตาออกใบไผ่น่ะเออแม่บ่ได้มาหลายมือ แม่บ่ได้มาหลายมือเก้าล้านก็คิดฮอด แม่นว่าลูก เก้าล้านก็คิดฮอดแม่คือกันแม่บ่ได้มาหลายมือ เก้าล้านยังเปลี่ยนไปเลย เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งแม่ เบิ่งแม่กอดเบิ่งแม่กอดนู่นพ่อเอิ้นนะ
ทำแล้วรอเด้
ทำหล่อๆสิทำหล่อๆสิพ่อเรียก เรียกหน่อยเรียกหน่อย เรียกหน่อยเรียกหน่อย <laughs> เรียกหน่อยลูกเรียกหน่อย
เก้าล้านเร็วเร็วเร็ว
ขั้นแขว ดู ลางง่วงสิลูก อ่ะโชว์แน่โชว์แน่โชว์หุ่นลูกโชว์หุ่น โชว์หุ่นขับโชว์หุ่น สีนอนสีนอนเนี่ยสีนอนเนี่ยสีนอนเนี่ย นอนเนี่ย <laughs> เก้าล้านดูเก้าล้านจากเก้าล้านโอ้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 นี่ <laughs> นอนแล้วจ้านอนแล้ว เจ้าเก้าล้าน หอมกันลูกหอมก่อน หอมก่อน หอมก่อนลูก เก้าล้านครับ เก้าล้านครับมาหอมก่อนลูกหอมก่อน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  หอมก่อน อ้า <laughs> ไอ้ล้าน เก้าล้านสูง เพิ่นกำลังสะลืมสะลือจ้ะ เพิ่นง่วงนอน เพิ่นนอนตื่นไหมว่าท่านซืน หูก็มีแต่ขี้ตม นอนน้ำขี้ตม อันนี้แม่หญ้าหวานจ้ะ แม่สาวหญ้าหวานท้องเก้าเดือนค่ะ ให้เบิ่งทางหน้าเพิ่นจ้ะ เวลากลางวันเพิ่นนอนพักผ่อนจ้ะ กินหญ้ามาแล้วเพิ่นมานอนพักผ่อน อาบน้ำขึ้นจากสระแล้วเพิ่นมาพักผ่อนจ้ะ เป็นเวลาสบายสบาย กินอิ่มแล้ว ส่วนทางนี้ก็เป็นสาวใบไผ่จ้ะ สาวใบไผ่แม่ของเก้าล้าน ยังจับ สัตว์บ่ทันได้อยู่จ้ะ ผสมไปรอบนึงแล้วแต่ว่าบ่ติด คุณหมอมาตรวจแล้ว ก็พยายามสิจับสัตว์เพิ่นอีกรอบใหม่จ้ะ ก็บ่ทันได้เห็นอาการเพิ่นอยู่ ก็ต้องรอให้เพิ่นมีอาการจ้ะ จั่งสิเอาคุณหมอมา ผสมซ้ำอีกจ้ะ เพราะว่ามันบ่ทันติดเนาะเพิ่นก็ประกันอยู่สามเทื่อจ้ะ กินหญ้าอิ่มจ้ะยามมื้อเช้าเพิ่นได้ออกกินหญ้า เพิ่นก็เลยนอนสบายใจกันเบิด เก้าล้านกินดินติลูก หึหึ เอา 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 พูดนะ พูดนะ จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนเพ็ญ ชาแนล หน่อยเด้อจ้า กับชีวิตเก้าล้านเนาะจ้า แม่หญ้าหวานแม่ใบไผ่จ้า สวัสดีจ้า